กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขโมยของปรับสิบเท่า นี่เธอเธอรู้ยัง เมื่อวานน่ะร้านเจ๊ขายเสื้อข้างๆอ่ะโดนขโมยเสื้อผ้าไปเนี่ยเขาลือกันทั่วตลาดเลยนะ
อ้าวเหรอ เห็นว่าใครเนี่ยถ้าขโมยของเนี่ยต้องถูกปรับถึงสิบเท่าเลยนะ หมดตัวแล้วละมั้งนั่นน่ะ
ปรับสิบเท่าเนี่ยนะมันปรับทำได้จริงๆเหรอ
ตามกฎหมายแล้วปรับสิบเท่าไม่มีหรอกค่ะ ในกรณีร้านค้าบางแห่งปิดประกาศว่า ถ้าหากลักทรัพย์จะปรับเป็นจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งหากตามป้ายประกาศนั้น เจ้าของร้านติดเองจะไม่มีสภาพบังคับ แต่โทษทางกฎหมายของการลักทรัพย์ที่จริงแล้วคือ จำคุกไม่เกินสามปี หรือปรับเงินไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ
หูยความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ขอบใจมากจ้า
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้